วะ เฮ้ยมึงทำอะไรกันอะมาช้าจังวะไอ้เหี้ย
ผมแค้ครับลุงลุงไม่ได้อยู่หัวเก้าหรอ
จีด้วยครับจีด้วยครับลุง
เชื่ออะไรกูอยู่นี่สัตว์
โอ้โห จะมาด่ากูเพื่อนจะมาด่ากูวะ
ไอ้เหี้ยพอด่าคือก็บอกกูด่า พอกูด่าคือก็บอกว่าลุง
เสาร์อาทิตย์ที่แบบ
ไม่เจอแม่งว่ะชีวิตไม่เจอเลยไอ้เหี้ย ดีจีก็ล่าเว้ยไอ้เหี้ย เสาร์อาทิตย์น่าจะแอบอ่ะ
แดนไม่เนี่ยนี่
เอาง่ายๆไอ้เหี้ยถ้ามัวแต่หนีพรุ่งนี้ก็ไม่มีไอ้สัตว์
เฮ้ย
แม่ผมจ๊อบเขามาจากรูรุลำเป็นรูทครับ
ลุงครับพี่จุ๋มมาถามว่ามีอะไรครับ
มีอะไรอย่าหล่อนเด้ออย่าหล่อนเลยกูบอกว่าพูดคำพูดเขาคม
เอาแล้วมึงแจกควยกูทำเหี้ยอะไร
อ้าวดู เอาดู
เอาผมได้แจกครับ
มันบอกว่าเมื่อกี้ลุงบอกว่ามีอะไรครับ
มึงก็บอก
โอ้ยจิ๋วอย่ามาใส่ร้าย
รถปิ้น เฮ้ยมึงขับรถเชี่ยอะไรกันวะไอสัตว์เอ้ย ขับแบบไม่ชวนเพื่อนสักครั้งจะได้ไหมไอ้เหี้ยแจ็คไอสัตว์ ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้แจ็คมันชนตูดผมลุง
จีครับลุงจีชนผมเมื่อกี้
ไม่
สัตว์กูอยู่คันหลังสุดแล้ว
มันเสีย
กูไปอยู่หลังสุดแล้ว
เสียของ ถ้ามึงเจอมันอุ้มหมดมึงจะขำกันไม่ออกเว้ยกูบอกเลย เฮ้ยมึงโพสต์เด้มึงโพสต์ทวิตเตอร์เด้มึงเขียนว่า ถ้ามัวแต่หนี ก็ไม่มีวันพรุ่งนี้แน่โพสต์ไป โพสต์ไป
มันหน้าหนูมาใหม่
ผมถ่ายรูปลงนะผมถ่ายรูปลงนะ
ไม่มึงโพสต์ด้วยถ้ามัวแต่หนีไม่มีวันพรุ่งนี้แน่
ผมถ่ายรูปลงตรงนี้นะครับ
พยายามเล่นบนเขาไว้อะเดี๋ยวพาไปโบกบนเขาดีกว่าเล่นคีเอามีดมันเยอะ เห็นเขาหลังป่ะเขาข้างหลังอะเล่นมุมเขาหลังข้างหลังนั้นอะง่ายกว่าเล่นมุมเขาเอา พยายามลากไปไกลๆก็ได้เวลาอุ้มจะได้อุ้มทีเดียวเลย
ดูเสลอแท็กกูเดเฮียสภาพใครก็อยากคุยกับมึงวะไอ้ปัญญา
ใครวะใครสังคมมันบีบใครวะ
ADG ครับ
เอาดีจีก่อนไหม เทียบบัตรประกันดีจีมันจะน่าจะน้อย
เฮ้ย
ที่ไหนวะน่ะ
ค่ายทหาร
ค่ายทหารไอ้บ้านดีจีครับ
ตอบว่าอะไรอยู่นี่นะดีจีเอ็นธนาคารคงไม่พันธมิตรกันนะครับ
ค่ายทหารน่ะลุง
ไปค่ายทหารไปสามมุมเลยพี่
สามมุมไหมสามมุม
ไปสามมุมค่ายทหารไปพี่
วัดไปเลยเหมือนรุ่นๆอะไรเงี้ย
ไม่ได้อยู่อ่ะกูไม่อยากไปเสียเวลาเด
ตัวลายกับ
จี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 เดินไปดูดิมึงอะเดินไปดูดิไปจีไป
ไม่พันธมิตรกันนะเฮียกูล่อแม่งก่อนเลยดีกว่าไอสัตว์ ที่อยากคิดว่ากูจะพันธมิตรเหรอบอกเขาดีกว่าไหมไอสัตว์ว่าจะพันธมิตรกันหรือเปล่า
ว่าเราเข้าไปแม่งโดนอีกเหมือนเมื่อวาน
ไปเด้ไปเด้ไปเด้ไปไปเด้
ไป
แรงจริง
จริงจริงแล้ว แรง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 จริง แรงอยู่ สมบัติพ่ออย่าเราเล่นใช่ไหมโจ๊กสมบัติพ่อสมบัติพ่อกันแล้วสมบัติพ่อเลยสมบัติพ่อเลย
ชอบขับรถชนตูดกันไปพวกนี้ผมไม่รู้เข้าใจไม่เข้าใจเหมือนกัน แก๊งผมอะ ทำไมเสียงตำรวจมันอยู่ในหูผมตลอดเวลาเลยวะ มันไม่ได้เป็นที่รถผมนะ อยู่ด้านหลังอะ ถ้ามันเป็นที่รถผมก็คงบักอยู่ข้างหน้าแล้วป่ะ ไม่แหลกว่ะมีแหลกว่ะ
แล้วก็ไปจอดกัน3 คันอ่ะเนาะ
ถ่ายรูปดิ
ตรงรุ่นว่ะ
ถ่ายรูปดิสัตว์
ไม่มีรถ
ยืนข้างหน้าไปยืนข้างหน้าไปยืนข้างหน้าเท่ๆไปยืนข้างหน้าเท่ๆไป
เออเมาไม่เอาตรงเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เอาแต่เมาแล้วเดี๋ยวนี้
พยายามอย่าตายไวนะเว้ยชุบเพื่อนได้ชุบไอ้เหี้ยชุบเพื่อนไม่ใช่มึงห่วงแต่ข้าไอ้เหี้ย ถ้าใครห่วงแต่ข้านะไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกูรอบหน้า
ตอนลุงถามว่าชุบเพื่อนเนี่ยเพื่อนมี AED กันไหมเนี่ยทุกคนเนี่ย
มีเปล่า
ใครไม่มีบอกผมมี2 อัน
ผมไม่ผม
ใครมียกมือดิใครมียกมือดิ
ไอ้เหี้ยตัวเล็กเนี่ย
ถ่ายเลข
ใครไม่มี
เตรียมพร้อมไอ้เหี้ย
มาผมไม่มี
แบ่งไปคนละอันดิ
มานี่มานี่
ผมไม่ผม
669ครับ
728
เวลามึงไม่มีของมึงบอกเลยที่ตู้อ่ะ
ใครไม่มีใครไม่มี
ครับมาเยอะ
ใครไม่มี
ผมไม่มี
ไม่พวกมึงต้องมีนะเว้ยพวกมึงต้องควรมีนะไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะไม่มีก็ขอเพื่อนเอาไอ้สัตว์
มึงใส่เกาะเราเลยมึงได้บวกกันละ
จะหิวฆ่านะถ้ากูเห็นคนเดียวแบบพยายามวิ่งไล่ฆ่าแค่คนคนเดียวแล้วแม่งไม่ตายเพราะมีปั๊มยานะมึงอย่าลืม
รถเลยล็อกรถเลย
รอดีจีมา แค่นั้นอะ ใครว่ามาช้าสุดไอ้แจ็คชัวร์
เออแม่นว่ะลุงแม่นว่ะ
รีบลงไปไหนอะยังไม่จอดเลย
เขาไม่เห็นเราหรอ
ไอ้ไทยมึงไม่มีอาวุธหรอมึงไม่ต้องเล่นบัญแจเลยสัตว์เล่นหมัดพอมาต่อยทะลุเกาะ
โคตรเยอะ
กูไปลองแล้วไอ้สัตว์
ฮอบินอยู่ข้างบนดูดิ
ใครมีปืนเล่นปืนนะเว้ยเล่นอยู่บนรถเอาอ่ะ
สงครามค่ายทหารครั้งนี้จะต้องเป็นที่โจทย์จ
เดี๋ยวเลยเปิดให้ก่อน
อะไรนะผมไม่เคยลุมใครฮะผมไม่คิดจะลุมใครด้วยซ้ำผมไม่เคยไปยุ่งกับใครด้วย
จุกจุกสรุป
ไม่จำเป็นต้องไปจับมือกับใครฮะ
ไม่ได้
เดี๋ยวก็มาเพราะเราถ่ายลงขนาด
มาแล้วป่ะน่ะ
เขาจะมาได้ไงอ่ะ
มาเพื่อ
เขามาไม่ได้ดิ ถ่ายลงถ่ายรูปลงก็เหมือน meeting ดิ
ขึ้นรถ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 
ล็อกรถไป
ดีจีใส่แล้ว บีบเข้าไปบีบเข้าไป
ที่ดีขวา
โอ้โห โอ้ โอยะ
มันไกลหรือเปล่ามันเลยเป็นที่ลา
โอยะ
มุมกล้องมุมกล้องมันไม่เยอะหรอกมุมกล้อง
คนไปทั้งโอยะ
ดูดิ ลงได้เฮีย
ตอนเทียบดิว่าใครเยอะกว่ากัน
ยืนรวมๆกันดิเฮ้ยยืนรวมๆกัน
โอ้โหครึ่งครึ่ง
ไปเดินมาด้วยจะได้ดูเยอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนึกว่าโรงเรียนอนุบาลเจอมัธยม อ่ะดีจีอ่ะประถมนู่นอ่ะมัธยมเราอ่ะอนุบาล
ใส่ก่อน
ลงมาเดินไปบีบไป
ดีเข้าเรา
ให้แม่งเข้ามาไอ้เหี้ยซ้ายขวาได้หมดไอ้สัตว์ยืนตรงกลางไว้
เราจะเป็น ตัวกลางเลยใช่ไหม
พยายามเข้าและเล่นถอยพยายาม
ว่าเราเดินช้าหน่อยไหม
ช้าหน่อยพี่ช้าหน่อย
ดึง
มุ่งมาที่เราอะวะ
ก็ต้องวน
ใช่เราตรงกลางไว้
ไม่กลัวนะครับตั้งหลักเฉย
ตั้งหลัก
ตั้งหลักหน่อยถอยตั้งหลักหน่อย
ตั้งหลักเฉย
แค่แสงแดดแม่ง
ไว้สัตว์ตั้งหลักไว้
ตา
แสงแดด
ตั้งหลักไว้
นี้ไม่ดีเลย
กลับก่อนเลย
ไม่กลับแล้วพี่ตั้งหลักเฉย
มาหาเราหมดเลย
ไอ้ผู้หัวเราะทำเหี้ยอะไรเฮ้ยจางไอ้เหี้ย
อยู่นะอย่า
จางจาง
บอก
แกงยิงวิ่งใส่เรา
ไอ้เหี้ยใครติดคิวนะไอ้สัตว์กูจดชื่อนะบอกไว้ก่อน ใครบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวกูรู้วิธีเล่นเดี๋ยวเราวิ่งเราเดินอ้อมไปทางขวาเว้ยเดี๋ยวให้ดีจีมันเดินไปทางซ้ายไอ้สัตว์
ลองเดินอ้อม
ให้ดีจีอยู่ตรงกลาง
ต้อนไปใช่ไหม
ต้อน
ต้อนไปก่อน มันจะป้า
พร้อมขึ้นโบสถ์แล้วพี่
เทียนแต่เอาไปเรามาแล้วคนวนเหยวนเวียน
มันก็วนไปทางนู้นเลย
วนกันไปวนกันมา
พอกันดีจีกับเราอ่ะพอกัน
เราบีเรากัน
ว่าเดินจะเซิร์ฟลีอ่ะ
ถ้าเราเบียดซ้ายเขาจะกลับไปซ้ายชนดีจี
ลองเดินกลับไปเราเดินกลับไปเราเดินกลับไป
แกล้งวิ่งมาแกล้งวิ่งมา
เดินกลับเดินกลับ
เดินกลับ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 
บีบไปดีจี
กลับมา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 กลับเฮ้ยมันชนแน่มันชนแน่มันชนดีจีแน่มันชนดีจีแน่มันชนดีจีแน่
มันชนเสาร์อาทิตย์มันชนเสาร์อาทิตย์แน่นอน
เราไล่ให้มันไปชนดีจีครับผมว่า
ไล่อย่าเพิ่งไปอย่าพวกเราอย่ารีบอย่ารีบ
อย่ารีบอย่ารีบอย่าเพิ่งบอกกันบอกกัน
แทนบวกกัน
มา กินยากินยากินยา เอาไป JK ไป ไปเลยเฮีย
ไม่ได้อะไรหรอกไอ้เหี้ยมาดิ
ไปตบดีจีด้านขวาตบดีจีด้านขวาตบดีจีด้านขวามาด้านขวา
ตามลงขวาขวาเลยขวาเลยดีเจเอาดีเจ
ไอโชว์ไปเพื่อน
ตัวล้มตัวล้ม
ค่อยๆเล่นเป็นกลุ่ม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 
ใช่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 
ตัวเดียวครับ
ยิงได้ยิงได้
ไว้เล่นเป็นกลุ่มไว้เล่นเป็นกลุ่มไว้
ดิชุบเพื่อนลบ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 
ชุบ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 
โลลังล็อกกิโลลังลัก
ตายไม่ตายกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงเฮ้ยกูโดนยิงไอ้ไทย
ระวัง
ตายตายไปดิ
โทษโทษโทษเหี้ย
ชุบไอแวร์แล้ว
กูชุบอันนี้พี่
ชุบไอแวร์แล้ว
เหี้ยอะไรอ่ะ
เล่นกันไปก่อนลุงพร้อมต้องเล่นก่อน
อย่าให้มันอย่า
สวย
ลุงพร้อมผมชุบแล้ว
เออช่วยหน่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบอยู่ครับชุบอยู่ช่วยหน่อยตัดปากหลามให้หน่อย
ตัวเดียวกันเออมันชุบตัวเดียวกันมึงต้องไอ้นี่มึงต้องแคนเซิลมา
หลบกูเล่นเอง
ไอ้ตัวนี้ไอ้ไทยเล่นนี้
ใครตายเด้งใครตายเด้ง
ใครตายเด้งใครตายเด้งเพื่อนเราอ่ะ
ใครตายเด้งใครตายเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
โทษโทษ
อะไรจะแทงเหรอ
เฮ้ยโดนปาดไอ้เหี้ยมาดิสวย
แทงไปพี่แทงไปแทงไปแทงไป
ศพมันใกล้กันเห็นไหมหน้าเพื่อนอ่ะ
เด้งหน่อยเด้งหน่อย เด้งหน่อยเด้งหน่อย
สวยมาดิชุบกูอยู่
สับหน่อยใครมีไม้มีมีดอะสับหน่อย
สับหมูสับหมูหน่อยสับหมูหน่อย
สับมันอะสับ
ไปโชว์ไป
เย็ดเทจริง
โชว์ไปเราเยอะกว่าไอ้เหี้ย
เทจริงอันนี้เทจริงไม่เถียง
สับหมาที่มันรอบกัดอะเฮ้ย
เย็ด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 
เย็นเฉยเย็นเย็น
สวยจกไอ้เหี้ย มาดิ
ตายปะเนี่ย
ชุบด้วยชุบด้วย สับหน่อยสับลุงหน่อย
แหวแหวแหวชุบกูแหว
ใครตายเด้งใครตายเด้ง
กูเด้ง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 แจ็คกูเด้ง แจ็ค แจ็คโดนอะไรแจ็คกูเด้งกูเด้งแจ็คกูเด้ง แจ็คกูเด้งแจ็คกูเด้งตีกูเด้ง สวย JK สวยสัตว์มาดิ
เข้าไป
เกิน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 
ตัวสีสับ
ไอ้เหี้ย
ไปไหนลงไปไหน
ก็แทงหยันไหนเฮีย
ไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่กูบอกเลยพวกมึงอ่ะไม่มีเหี้ยเลยสัตว์ ทำเหี้ยอะไร
มาเด็กเข้ามาเท่าไหร่เหี้ย
ไม่รู้จักบุญลมเหรอเฮียปั๊มน้ำเฮียอะไร
ขี่ไปดิสัตว์ ขี่ไปดิเหี้ย
อยู่เพื่อนด้วยอยู่เพื่อน
ขี่ไปดิ
เกิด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 
โยกูจบโยกูจบโย
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรสัตว์ขยะโอ้ยเหี้ยกระจอก
เปิดเปิดเปิดนี่
เปิดไปสัตว์จ่อย
นี่ทำเหี้ยอะไรไม้ไม้เหรอไอ้สัตว์
เกิดไม้กล้วยเหี้ย จุบอยู่ข้างบน
เขาไม่จบโยมเขาไม่จบโยม
จบเข้าไป แตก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 
ที่ตกรอบแรก
โอเคที่จะรอบแรกเหลือใจกระสับเหลือใจกระสับทิศ
อันนี้กู ระวังอย่าตีกันเองไอ้เหี้ยอย่าตีกันเอง คนเดียวพอสวยสัตว์
มันชุบใหญ่มันชุบ
ตายเหี้ยตายสัตว์
แจ็คระวัง
โทษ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 
เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลย
ไปไปไป
สวยสัตว์
กระจอกไอ้เหี้ยมึงดูว่าใครโดนหนึ่งไอ้สัตว์
ก็ตอนมีใคร
ดูไว้
ใคร
แค่เนี้ยอย่า
ใจเย็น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 
คนเดียวคนเดียวไอ้เหี้ยคนเดียว
เข้าหลังไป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 เออสวย
สวย
โทษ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 
เอาเพื่อนมาหาเพื่อนห่อเพื่อนมา
เก็บวุฒิด้วยครับเก็บวุฒิด้วยครับ
หาเพื่อนดิ
ก็ไม่เท่าไหร่
เก็บวุฒิเลยนะครับไม่ปล้น
ได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ย
ไม่ปล้นนะเก็บอาวุธกันนะครับเก็บอาวุธแยกย้ายกันนะตีจบแล้วนะลง
ไม่มีครับไม่ความร่วมมือครับ
ชุบหมดแล้วนะชุบเพื่อนของว่าหมดแล้ว
สัตว์ก็มาดิ
ตีใครไม่ขี้เลยเหี้ยแม่งหนีกูหนีกูอย่างเดียวเลย
ใครมียาชูเพื่อนมา
ตอนแรกชุบพี่ได้ตายปะ
หมดแล้วนะผมชุบหมดแล้ว
หมดแล้วผมใช้หมดแล้ว
มันชุบก่อนแล้วไงเชื่อแต่แม่งโคตรงงอ่ะเนาะเวลาใส่เกาะแม่งแยกไม่ค่อยออกกับพวก
มันแยกไม่ออกไอ้เหี้ยมันแยกไม่ออกมันแยกออกยากไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นหรอว่าเราตีดีจีอย่างเดียว
แบงครับ
เฮียกูนึกว่าศึก13 ห้างไอ้สัตว์
ตำรวจผมขอห่อ JK ได้ไหมครับเดี๋ยวผมเอาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวผมขอยก JK ไปโรงพยาบาลได้ไหมผมขอยก JK ไปบ้านได้ไหมครับเดี๋ยวไปชุบที่โรงพยาบาลก็ได้ถอนศพ JK
อ๋อ
อันนี้ผมหาไม่เจอ
JK ไปบ้านได้ไหมได้ครับน่าจะชุบกันหมดแล้วมั้งลุง
JK ไม่มีนะครับไม่น่ามีนะ
เห็นชุบกันหมด
ไป
ยืนครบแบบมึงดูดิไอ้สัตว์
อยู่ไหนไอ้จีมานี่
นี่นี่
ไปรถเราระเบิด
ใครยิงวะ
ไอ้เหี้ยรถระเบิดไอ้สัตว์หวยเอ้ย
ช่วยคนแอบมาเผา
เรารีบไป reset เราได้เปรียบนะลุง
ไป reset ไป reset ไป reset ไป reset
ไปเดี๋ยวไปเผารถเดี๋ยวเผารถก่อน
ไปพิตีกันได้ลง
ว่างหนึ่งว่างหนึ่งพอดว่างหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวไปพออาจารย์ก็ได้ไอจี
ว่างหนึ่งครับไอเรียกว่างหนึ่ง
มันต้องไปโรงพยาบาลกันหมดอ่ะแล้วมันไม่มีรถอ่ะลุงตอนนี้
ใช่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 ไป reset ไป reset ไป reset
ตบเศษแน่นอนอ่ะ
JK จันทร์อังคารพวกกู JK CTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK CTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA.